รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
หอมเข้มข้น ต้องซอสหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์
เครื่องปรุงรสไอเชฟ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะกลับมาพบกับคิวและพี่เก๋อีกแล้วครับในรายการ Smart Chef นั่นเองครับ
ค่ะใช่แล้วสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะพวกเราก็มาทำกิจกรรมกับน้องๆ ได้เห็นถึงความมีพรสวรรค์ของพวกเขา
ครับ ใช่อนาคตนี่คือ
เนาะ
Smart Chef ตัวจริง
ใช่ค่ะ
อ่านะฮะซึ่งแน่นอนครับเราก็ยังคงอยู่ที่นี่ครับมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้ว
สองสัปดาห์ที่ผ่านมาแข่งขันกันไปเสมอกันไปคนละหนึ่ง
อืม เรา เราไปยุให้เขาทะเลาะกัน <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
เฮ้ย ไม่ใช่เออ
แต่ว่าในสัปดาห์นี้เราก็มีกิจกรรมที่จะทำให้เขาปลองดองกัน
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ครับน้องๆจะไม่มีการแข่งขันแล้วแต่เราไปดูกันดีกว่าว่าทั้งสองทีมจะทำอะไรให้เราทาน
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช้เป็นความ create
อ่า
นะคะเราไปติดตามกันในช่วงของครัวเด็กสมบูรณ์ค่ะ
ช่วงครัวเด็กสมบูรณ์
ค่ะเราต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของครัวเด็กสมบูรณ์นะคะ
โว้ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
นี่
บรรยากาศอบอุ่นที่สุดเลยนะคะ
ใช่สัปดาห์นี้อบอุ่นแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะว่าสัปดาห์นี้เราไม่มีการแข่งขันใดๆทั้งสิ้นนะฮะทั้งสองทีมยังคงเป็นทีมอยู่เหมือนกัน
ค่ะ แต่ว่าเมนูในวันนี้นะคะก็จะมีเทคนิคนิดนึงฝากบอกคุณผู้ชมก็คือว่าน้องๆจะมีเอ่ออาหารที่แบบว่าเราสามารถที่จะเก็บไว้ได้ใช่ไหมคะในเรื่องของการถนอมอาหารอะไรแบบนี้
ครับ
แล้วก็จะนำมาปรุงใช่ไหมคะ
ครับ เรียกได้ว่าเหมือนคุณผู้ชมอยู่บ้านเปิดตู้เย็นมาเจอวัตถุดิบอะไรที่อยู่ที่บ้าน
อืม ค่ะ
นะฮะก็สามารถเอามาปรุงเป็นอาหารได้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเปิดให้น้องๆ create เองเลยอ่ะถามน้องๆดีกว่าเริ่มจากทีม No Comment No Comment จะทำอะไรครับวันนี้จะทำอะไรเอ่ย
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวพูดน่ารักอะนะ
คนที่ไหนเราอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะอ่ะฝั่งนี้บ้างโอ้
อ่าค่ะ
my god วันนี้ทำอะไรครับ
นำเสนอเมนูราดหน้าปลาหมึกกรอบค่ะ
น้องๆพร้อมไหมครับ โอ้โหเราพร้อมแล้วลุยเลย กระเทียมกระเทียมเหรอด้านหน้ามีกระเทียมด้วยเหรอ อ๋อผัดเส้นผัดเส้นก่อนให้เส้นมันมีกลิ่นหอมกระเทียมใช่ไหม โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่นี่ใส่ซอสอันนี้เป็นซีอิ๊วดำนะฮะ แล้วตามด้วยนะครับ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม
Once we let go into unknown, there's no looking back, there's no turning back. For the first time we come alive.
นี่ใส่อะไรปลาท่องโกะด้วยครับ หอมหมึกกรอบ และแล้วครับทีมนี้ครับ no comment เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
Every second, every minute, every hour, we're gonna watch the world unravel.
ช่วงย้อนตำนานความอร่อย สนับสนุนโดยน้ำดื่มช้าง
ย้อนตำนานความอร่อยโดยน้ำดื่มช้างวันนี้หลิงเลยขอถือโอกาสนะคะชวนคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับคุณลุงไสวค่ะเจ้าของตำนานความอร่อยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงหรือว่าหรือชื่อเต็มๆเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาลุงค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดเครือวันเองคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเดินข้ามถนนกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย อืม ลุงสวัยนี่ขนาดไม่ปรุงยังอร่อยเลยค่ะมีความแบบว่าแซ่บนิดๆนะลุงเนาะ
ครับ
อืม อันนี้หมูน้ำตกใช่ไหมคะลุง
หมูน้ำตก
แล้วนี่ที่ลุงเตรียมมาเต็มโต๊ะอย่างนี้นี่แบบว่า ลุงคิดว่าหนูจะทานหมดไหมคะ
<laughs>
<laughs> มีอะไรบ้างคะลุงสวัย
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะ
โอ้ต้มยำ
แล้วก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณนะโบราณนะ
ค่ะ แบบโบราณ
แล้วก็นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวต้มจืด
อ๋อก๋วยเตี๋ยวต้มจืด
แล้วแล้วก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
น้ำต
มีหมูน้ำตกมีเนื้อน้ำตก
ก ที่ร้านของลุงอะค่ะตั้งแต่แบบว่า เริ่มเปิดเริ่มขายอะค่ะสมัยก่อนเนี่ยขายที่นี่เลยไหมคะคุณลุง
เมื่อเอ่อสมัยก่อนเลยขายอยู่ราชบูรณะ
ราชบูรณะ
อยู่แปดปี
ค่ะ
เจ้าของเขาสร้างคอนโด
ค่ะ
ก็เลยระหกระเหินมาเนี่ยมาขอเช่าก็อยู่นิดเดียว
ค่ะ
อ่าแล้วก็ค่อยๆขยายมีลูกจ้างคนหนึ่ง สองคนสามคน ขึ้นมาเป็นยี่สิบกว่าคน
ว้าวแล้วอาชีพเริ่มแรกของลุงอะค่ะ
กว่า อาชีพอาชีพเก่าเลยก็ทำนาที่อยุธยา
ตอนนั้นคือเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวไหม อ๋อคุณลุงไสวเดิมแรกเป็นคนจังหวัดอยุธยาใช่ไหมคะ
อยุธยาจากกำเนิดเลยแต่ก็
ค่ะ
ปู่ย่าตายายเก่านะขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะแล้วขายมาสามสิบปีอยู่ตรงนี้
ขายขายมาตั้งแต่ชามละสามบาท
และถ้าเกิดว่าคนอยากมาทานร้านลุงค่ะร้านเปิดทุกวันไหมคะ
สี่สิบห้าวันหยุดสามวัน
สี่สิบห้าวันหยุดสามวัน
จ้ะ
ก็แสดงว่าใครอยากจะมาทานแต่ถ้าเกิดเอ๊ะไม่แน่ใจว่าครบสี่สิบห้าวันยังลุงจะหยุด
เราเราเราจะมีป้ายบอกไว้ก่อนหยุดนี่เราจะมีป้ายเขียนไว้ว่าหยุดวันที่เท่านั้นถึงวันที่เท่านั้นจ้าจ้า
อืม อ๋อ ใครที่อยากมาทานก็หาไม่ยากเลยค่ะร้านอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้เลยนะคะตรงข้ามกับวัดเครือวันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงไสวมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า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 
และก็ต้องขอขอบคุณน้ำดื่มช้างค่ะที่พาเรามาย้อนตำนานความอร่อยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาลุงค่ะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือลุงนี่เอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ ในช่วงทางลัดทางประหยัดกับ อีซูซุค่ะ
ครับผม
ทอมมี่วันนี้พี่แนทแบบรู้สึกว่าร่างกายมันขาดความหวานมากๆเลยอะช่วยจัดร้านของหวานเด็ดๆโดนๆให้หน่อยได้ป่ะ
ครับ อืม ได้เลยครับพี่แนททอมมี่จัดให้ครับกับร้านเบเกอรี่สุดชิคตกแต่งแบบวินเทจสีสันสดใสเสิร์ฟพร้อมกับขนมเค้กและมาการองเหมาะที่จะทานกับน้ำชายามบ่ายครับรับรองพี่แนทไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
โอ้ยร้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับ ครับร้านนี้ตั้งอยู่ใจกลางพระนครครับงั้นตามเราสองคนไปกันเลยครับไปกันเล
ไปกันเลย
ย
เราเริ่มต้นออกเดินทางกันบนถนนสวรรคโลก มุ่งหน้าถนนศรีอยุธยา ให้ขับตรงเลียบทางรถไฟมาเรื่อยๆ จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีอยุธยาค่ะ และขับตรงไปมุ่งหน้าราชดำเนินนอก จะผ่านแยกวัดเบญจมบพิตร จากนั้นให้ขับตรงไปมุ่งหน้าสี่เสาเทเวศ จะผ่านพระบรมรูปทรงม้าทางขวามือ ให้ขับตรงไปเรื่อยๆ แล้วเลี้ยวซ้ายที่แยกสี่เสาเทเวศ ด้านหน้าจะเห็นทางเข้าวัดเทวราชกุญชรวรวิหาร จากนั้นเข้าสู่ถนนสามเสน ให้ขับต่อไปยังบางขุนพรหม ให้ขับข้ามสะพานเทเวศนฤมิตร และขับตรงต่อไปมุ่งหน้าบางลำพู ขับต่อไปอีกค่ะจะผ่านแยกบางลำพู จากนั้นขับต่อไปอีกหน่อยแล้วให้ชิดขวา ให้สังเกตป้ายโรงแรม Universe Inn จะอยู่ก่อนถึงร้าน ซึ่งร้านมิวเครปก็จะอยู่ทางขวามือตรงข้ามกับร้านน้ำพริกนิตยานั่นเองค่ะ
แนวร้านก็จะเป็นตกแต่งแบบสไตล์ย้อนยุคนิดนึงครับ ก็จะรวมเอาของเก่ามา mix อยู่ด้วยกันทำให้บรรยากาศแบบดูไม่น่าเบื่อ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าคนไทยเป็นนักศึกษาถึงวัยทำงาน ส่วนใหญ่มาซื้อกลับบ้านช่วงหลังเลิกงานแล้วก็เวลาพักเที่ยงนะครับ เมนูแนะนำวันนี้ก็จะเป็นตัวเครปเค้กวานิลานะครับผม ตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นของก็คือตัวครีมจะใช้ฝักวานิลาสดในการเป็นส่วนผสมหลักเข้าไปนะครับผมจะทำให้ได้กลิ่นที่หอมและเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นครับ แล้วก็จะทานคู่กับซอสสตรอเบอรี่ที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านครับผม เค้กช็อกโกแลตเชคเกอร์ด้านบนจะเป็นดาร์กช็อกโกแลตเนื้อข้างในก็จะวางเป็นตารางหมากรุกให้เป็นเนื้อเค้กให้แบบวางสลับกันนะครับผม เมนูตัวต่อไปที่จะแนะนำก็เป็นมาการองครับ ตัวนี้ก็ของทางร้านก็จะไม่หวานมาก ตัวครีมก็จะเป็น สูตรเฉพาะของทางร้านครับผม
โอ้โหทอมมี่ต้องบอกว่าขนมของเขาเนี่ยแบบอร่อยมากๆเลยแบบ
ใช่ครับ
พี่แนทนี่คือร่างกายไม่ต้องการความหวานแล้วล่ะ
โอ้โห พี่แนทติดใจขนาดนี้เอากลับบ้านกี่ถุงดีครับ
ไม่กี่ถุงหรอกแต่แบบก็ไม่รู้นะว่าทีมงานเนี่ยจะมีที่นั่งกลับบ้านหรือเปล่า
โอ้โห
<laughs> เอางี้ดีกว่าค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วล่ะค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ กับช่วงทางลัดทางประหยัดกับอีซูซุวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
สนับสนุนโดย รุ่นใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะจะเห็นว่าลูกศิษย์ของอาจารย์ทั้งสองท่านทำอะไรก็น่าทานนะคะ
ใช่ น่ากินมากครับพี่เก๋บอกเลยครับ
อืมนะคะ
สองเมนูนี้คือต้องยังไงบ้างเอาอาจารย์อย่างอันแรกก๋วยเตี๋ยวเลือดเสือนะ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ครับผมมันต้องยังไงบ้างครับ
ก็ลักษณะของเขานะที่จริงอันนี้เป็นสไตล์แบบอาหารเพื่อสุขภาพ
ครับผม
ค่ะ
การ ม้วนนะคะให้ได้ลักษณะนะคะที่ยังต้องตั้งทรงได้เนี่ยนะคะต้องม้วนให้แน่นค่ะ
ครับ เออ ต่อมาครับนี่คือราดหน้า ราดหน้านี่ดูเท่มากข้างบนนี่คือพริกไทยดำ
ใช่
เก๋ๆเนาะ
พริกไทยดำ
มีพริกไทยดำด้วย
นิดนึงให้ชูความชูกลิ่นให้
อ๋อ
ใช่
หอม
อ่ะ
อืมค่ะ
ชิมกันดีกว่าครับอาจารย์ครับ อร่อยครับ
มีใครบางคนแอบมองอาจารย์อยู่ค่ะ <laughs> ไม่หวานหวานกลัวน่าสงสารจัง
อร่อยค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์ก็สนับสนุนเมนูปรองดองของน้องค่ะ
ครับ
ว่าผลิตภัณฑ์
ผมผมเอากลับบ้านครับพี่
ตกลงตกลงจะให้น้องๆไหม
อ๋อเอาให้น้องๆ
ให้น้องๆ
อ๋อ นี่อ่า
และเท่านี้เท่านี้ยังไม่พอนะคะร้านแหลมเกตซึ่งเป็นร้านที่ปรุงอาหารด้วยผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะก็มีบุฟเฟ่อาหารทะเลบอกก่อนเลยอาหารทะเลนะคะต้องได้ทานอะไรนะ
ใช่ โอ้หอยนางรมครับกุ้งเผาโรตีอร่อยทุกอย่าง
ไม่อั้น นะคะ ใช่แล้วอาจารย์และน้องๆนะคะไปทานกันฟรีเลย
อ่า
ร้านแหลมเกต
เป็น ใช่แล้วเป็นรางวัลพิเศษที่มอบให้จากทางรายการของเรา
ค่ะ
Smart Chef นั่นเองนะครับก็ไปอิ่มอร่อยกันได้เลย
ค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้หมดเวลาของพวกเราทุกคนแล้วเสาร์หน้ากลับมาเจอกันที่เก่าและเดิมตอนเช้านะครับคุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย หอมเข้มข้น ต้องซอสหอยนางรมตราเด็กสมบูรณ์ ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย